หนุ่มโรงงานค่ะเมาขี่จักรยานยนต์ล้มนะคะกู้ภัยเนี่ยไปช่วยบอกให้ช่วยมัจจุราชก่อน เหตุเกิดบนถนนโรจนะค่ะมุ่งหน้าอำเภอวังน้อยบริเวณก่อนถึงทางเข้านะคะสวนอุตสาหกรรมโรจนะที่เกิดเหตุเนี่ยพบผู้บาดเจ็บนะคะเป็นชายอายุ 32 ปีค่ะเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งนั่งอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์ที่พลิกคว่ำอยู่นะคะมีบาดแผลที่ฝ่ามือซ้ายเลือดไหลออกมาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอยุธยานะคะก็เลยรีบปฐมพยาบาลทำแผลให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยอยู่ในอาการมึนเมาค่ะผู้บาดเจ็บเล่าว่าขับรถมาแล้วนะคะผีบังจนรถล้มและยังมีมัจจุราชค่ะนุ่งโจงกระเบนสีแดงมาเอาชีวิตบอกให้ไปอยู่ด้วยกันผู้บาดเจ็บเนี่ยยังยกมือไหว้สวดมนต์สวดคาถาต่างๆค่ะแถมยังยืนชี้มือบอกให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะคะไปช่วยเหลือผีและมัจจุราชที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจึงถามซ้ำคำถามเดิมค่ะผู้บาดเจ็บเนี่ยก็พูดเหมือนเดิมว่าผีบังตามีมัจจุราชค่ะนุ่งโจงกระเบนสีแดงถือไม้สองง่ามค่ะที่ยืนอยู่ตรงหน้าบาดเจ็บให้กู้ภัยเนี่ยไปช่วยเหลือด้วยทำเอาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือต่างตกใจและหลอนมองหน้ากันถึงเหตุการณ์ที่ผู้ได้รับบาดเจ็บพูดตลอดเวลานะคะที่ทำการปฐมพยาบาลช่วยเหลืออยู่จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยค่ะจึงนำผู้บาดเจ็บพร้อมจักรยานยนต์นะคะมาที่จุดพักของเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยนอนพักผ่อนก่อนนะคะเพราะถ้าปล่อยให้เดินทางกลับอาจจะเกิดอันตรายได้อีกค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะกู้ภัยอยุธยาจุดอุทัยที่ไปช่วยเหลือเนี่ยผู้บาดเจ็บไม่รู้ว่าจะหลอนหรือจะฮาดีกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะส่วนในเรื่องของความเชื่อเนี่ยบริเวณที่เกิดเหตุมักจะเกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายครั้งทั้งมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตมาแล้วหลายรายค่ะ